กระจก แอล อี ดี ค่ะ สำหรับร้านตัดผม ร้านเสริมสวยนะคะ หรือว่าร้านทำเล็บที่อยากมีกระจกสวยๆเก๋ๆ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี ระบบสัมผัสนะคะ ไซส์นี้ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร นะคะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร แล้วก็กว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ เป็นกระจก แอล อี ดี มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างนะคะ สามารถเพิ่ม logo ได้ด้วย สำหรับร้านที่มี logo ร้าน มีชื่อร้านนะคะ สามารถใส่ logo ร้านได้ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างของกระจกนะคะ แล้วที่สังเกตจะเห็นปุ่มเปิดปิดนะคะ off on อ่ะ เดี๋ยวจะลองปิดให้ดูนะคะ เป็นระบบทัชสกรีนค่ะ นี่เลย ปิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กดปิดง่ายๆเลย อ่ะ กดเปิดเลย กดเปิดเพียงแค่กดทัชสกรีนตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้แล้วค่ะ มีหลายขนาดนะคะ แล้วก็หลากหลายดีไซน์ เดี๋ยวยังไงใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ at barber salon dot th ค่ะ ด้านหลังกระจกนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่แขวนนะคะ มีอยู่สองจุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นช่อง service ไฟค่ะ รูปแบบเป็นแบบกล่องไฟนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกขอบได้นะคะ ตรงนี้เป็นขอบดำหรือจะเลือกเป็นสีอลูมิเนียม สีทองได้หมดเลยนะคะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?